หลายคนคงเคยทำไอ้เจ้าสิ่งนี้หลุดเข้าไปนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีซ่อมกันนะครับ ขั้นแรกนะครับหาคีมปากจิ้งจกนะครับ หนีบมันขึ้นมาก่อนให้ได้ พยายามก่อนจะได้ไม่ต้องถอดน็อตเนาะ เนี่ยถ้าดีบขึ้นมาได้ก็จะดีแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวต้องถอดน็อต ไม่ได้นะครับสรุปต้องถอดน็อตนะ
เนี่ย อืม
เพราะว่าหยิบไม่ขึ้น น็อตไขควงแฉกขึ้นมานี่ เสร็จแล้วถอดขึ้นมาแบบระวังนะครับนะฮะ นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นน็อตอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยครับเราก็ต้อง ใส่เข้าไปให้มัน โผล่ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็จะใช้น็อตตัวที่มันหลุดออกมาอย่างเงี้ยนะครับ
มันตื้นไป
สวมเข้าไป
มันตื้นไป
นี่ครับ ใส่แหวนก่อนนะโอเคแล้วก็ใส่นี่หมุนเข้าไป ค่อยๆหมุนเข้าไปนี่ นะครับให้แหวนมันล็อกแน่น ใช้คีมอีกรอบก็ได้แต่ต้องจับด้านในไว้ด้วยนะครับไม่งั้นสายมันจะหมุนตามต้องจับด้านในไว้ด้วย
โอ้นี่ด้านใน
ระวังสายขาดล่ะสายขาดต้องเชื่อมใหม่ ได้แล้วครับ ใส่น็อตเข้าไปเลยครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับแน่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามหมุนตรงนี้ไว้ให้แน่นตลอดอย่าให้มันหลวมนะครับไม่งั้นก็จะหลุดเข้าไปอีกนะครับ